นิทานเจ้าหญิงกับเจ้าป่า เรื่องราวรักข้ามสายพันธุ์ นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานความแฟนตาซี และความรักเข้าด้วยกันเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์และเจ้าป่าผู้ดุร้ายที่ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ในอาณาจักรแห่งหนึ่งมีเจ้าหญิงหนึ่งนามว่ามณีริน ซึ่งเป็นที่รักของราษฎรทั้งปวงด้วยความงาม และจิตใจที่งดงามของนางทำให้นางเบื่อหน่ายกับชีวิตในวังที่หรูหรา นางจึงมักจะแอบออกไปสำรวจป่าใหญ่ที่อยู่ใกล้กับวัง วันหนึ่งขณะที่เจ้าหญิงมณีรินกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าก็ได้พบกับเจ้าป่านามว่าพยัคฆ์ดำซึ่งเป็นเจ้าป่าที่ดุร้าย และน่าเกรงขามแต่เมื่อได้สบตากับเจ้าหญิงมณีรินกลับรู้สึกถึงความอ่อนโยนในดวงตาของพยัคฆ์ดำและพยัคฆ์ดำเองก็รู้สึกประทับใจในความงามและความเมตตาของเจ้าหญิง ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันในป่าพยัคฆ์ดำได้สอนมณีรินให้รู้จักธรรมชาติ และสัตว์ป่าต่างๆ ส่วนมณีรินก็ได้สอนพยัคฆ์ดำให้รู้จักความรัก และความเมตตาจนกระทั่งทั้งสองตกหลุมรักกัน อุปสรรคแห่งความรัก ความรักของเจ้าหญิงและเจ้าป่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในสายตาของคนทั่วไป ราชวงศ์ไม่ยอมรับความรักครั้งนี้ พวกเขาต้องการให้เจ้าหญิงแต่งงานกับเจ้าชายจากอาณาจักรอื่นเพื่อสร้างพันธมิตรทางการเมือง พยัคฆ์ดำก็ต้องเผชิญกับการต่อต้านจากสัตว์ป่าบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับความรักของเขาและเจ้าหญิง การต่อสู้เพื่อความรัก มณีรินและพยัคฆ์ดำต้องต่อสู้กับอุปสรรคมากมาย เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันพวกเขาต้องปกป้องความรักของตนจากการขัดขวางของราชวงศ์และสัตว์ป่า ในที่สุดด้วยความรักและความกล้าหาญของทั้งสองคนพวกเขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้ราชวงศ์ยอมรับความรักของทั้งสอง และสัตว์ป่าก็ยอมรับพยัคฆ์ดำในฐานะผู้นำที่เมตตาชีวิตใหม่ มณีรินและพยัคฆ์ดำใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในป่าพวกเขามีลูกๆที่เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อคิดจากนิทาน ความรักไม่มีขอบเขต ความรักสามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน การยอมรับ การยอมรับในความแตกต่างของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ การต่อสู้เพื่อสิ่งที่รัก เราควรจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราเชื่อและรัก ธรรมชาติ ธรรมชาติสอนให้เรารู้จักความรักความเมตตาและความกล้าหาญ